เบื่อ เผื่อมีสาวใด คนไหนอ่อนใจมอบรัก อ่านป้ายแล้วคงประจักษ์ ว่าคนอกหักเกลียดเกลียดนักคนลวงเนี่ยเอาท่อนแรกก่อน
เกลียด อย่างนี้ค่ะคุณแม่ค่ะ
แม่ไม่ค่อยได้ซะด้วย
คือของพี่ก๊อตเขาจะร้องว่า ป้ายแขวนขึ้นแผ่นเท่า แต่นี่เขาเอื้อนไม่เป็นเราลงมาเป็นเท่าก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ไม่ต้องโถงเขาก็ได้
ค่ะ
เนี่ยมันจะเปลี่ยนทำนองเขาสิ
เหรอคะ ต้องร้องแบบเขาเหรอคะ
อยากปักป้ายแขวนขึ้นแผ่นเท่าฟ้า
ของเขาเป็นเท่าที่ก๊อตเขาร้อง
ใช่ มันเพราะ มันเพราะ
ค่ะ
แต่ถ้าเราก็อยากปักป้ายแขวนขึ้นแผ่นเท่าฟ้ามันไม่เพราะ
ก็ได้ใช่ไหม
ได้แต่มันไม่เพราะเท่าฟ้า
ค่ะ แต่ถ้าสุดท้ายแล้วจริงๆก็คงต้องเป็นอย่างนี้
อยากปักป้ายแขวนขึ้นแผ่นเท่าฟ้า เท่าฟ้า
เพราะเอื้อนลงมาไม่เป็นไง
เท่าฟ้า ประกาศให้คนรู้ว่า บ้านนี้นะ มีชายอกหัก เบื่อมีสาวใด คนไหนอ่อนใจมอบรัก อ่านป้ายแล้วคงประจักษ์ ว่าคนอกหักเกลียดนักคนลวงเกลียดนักคน ลวงเกลียดนักคน ลวง
เกลียด
นักคน ลวง เอาท่อนแรกให้ได้พอท่อนแรกได้ปุ๊บท่อนสองเหมือนกันเลย อยากปักป้ายแขวนขึ้นแผ่นเท่าฟ้า
ประกาศให้
คนรู้ว่า
บ้านนี้
นา มีชายอกหัก เพื่อมีสาวใด คนไหนอ่อนใจมอบรัก อ่านป้ายแล้วคงประจักษ์ว่าคนอกหักเกลียดนักคนลวง เดี๋ยวก็ได้
ขอบคุณครับ
แม่ทุกวันนี้
เนี่ยได้อีก 7-Eleven
ครับ
นะเอื้อนตรงที่แม่บอกไว้นะจุดตรงนั้นหน่อยเดียวเอาเอกลักษณ์ของตัวเรานะไม่ต้องเอาเขาหมด แต่ถ้าเราไปร้องเฉยๆทื่อๆมันไม่เพราะถ้าเราจะร้อง ของเราก็ได้แบบอยากปากป้ายแขวนขึ้นแผ่นเท่าฟ้า มันไม่เพราะ กับเท่าฟ้ามันเพราะอยากปักป้ายแขวนขึ้นแผ่นเท่าฟ้า มันไม่เพราะไงให้เลือกเอาอย่าปักป้ายแขวนขึ้นแผ่นเท่าฟ้า
อันไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
ประกาศให้คนรู้ว่า บ้านนี้นะมีชายอกหัก เพื่อมีสาวใด คนไหนอ่อนใจมอบรัก อ่านป้ายแล้วคงประจักษ์ว่าคนอกหักเกลียดนักคนลวงอย่างนี้ก็ได้ แต่ถ้าเราเอื้อนแล้วมันจะเพราะแต่หัดเถอะมันไม่ยากเกินความสามารถถ้าเราทำจากยาก ไปหาง่ายต่อไปเราจะต่อเพลงเก่งเลยแล้วก็ง่ายง่ายง่ายไปเลย แต่ถ้าเราคิดว่ายากมันก็จะยากอยู่เรื่อยๆนะ มีอะไร
อยากให้คุณแม่สรุปให้นิดนึงว่า เพลงลูกทุ่งกับลูกกรุงมันมีหลักอะไรยังไงที่ในการร้องอะค่ะ
อย่างเพลงลูกกรุงเนี่ยเขาจะร้องจะไม่มีลูกเอื้อนแต่เขาก็มีหนักเบานุ่มนวลเหมือนกันแต่เขาจะร้องไปเฉยๆไม่มีลูกเอื้อนแต่ลูกทุ่งน่ะมันจะต้องเอื้อน ให้มันเพราะ คล้อยไปตามเนื้อเพลงแบบเรียมเหลือทนแล้วนั้นเห็นไหมมันมีต้องมีเอื้อนถ้าก็ร้องไปทื่อๆก็ได้เรียมเหลือทนแล้วนั้น ขวัญ ของเรียมหวนคิดผิดแล้วของคืนอย่างไหนเพราะล่ะ ลูกเอื้อนกับไม่ลูกเอื้อนอันไหนเพราะ ลูกเอื้อนมันเพราะไงมันทำให้เพลงเนี่ยมีอารมณ์อยู่ตรงนั้นด้วยแล้วทำให้มันนุ่มนวลแล้วทำให้เราเนี่ยเราร้องเพลงตรงนั้นนะคนก็ฟังโอ้โหเพลงนี้มันจับจิตจับใจจังเลยกว่าจะถึงตรงนี้โอ้โหต้องเอื้อนนู่นนี่มันร้องยาก แต่ว่าเราทดลองไปเรื่อยๆต่อไปมันจะเป็นง่ายสำหรับเรา ถ้าเราจะหัดร้องเพลงร้องเพลงลูกทุ่งเอื้อนไว้มากๆและพอเราจะไปร้องเพลงไม่เอื้อนก็ได้อย่างแม่จะร้องฝากดินเราจะร้องแบบลูกกรุงก็ได้ไม่ต้องเอื้อนนะดินเจ้าเอ๋ยข้าเคยอยู่ใกล้มาก่อนดินอุ่นร้อนและเย็นก็เป็นเพื่อนฉัน นะนี่นะร้องไม่เอื้อนนะแต่นี่จะร้องเอื้อนดินเจ้าเอ๋ยข้าเคยอยู่ใกล้ มาก่อน ดินอุ่นร้อนและเย็นก็เป็นเพื่อนฉัน นะ ยามเมื่อเขาร้างไป ไกล ใจก็ยังนึกวันวันเนี่ยเขาเรียกลูกเอื้อน แต่เพราะเหมือนกัน ฉะนั้นถ้าเพลงลูกทุ่งต้องมีลูกเอื้อน ลูกเล่นลูกนิ่มลูกหยอด ถ้าเราร้องเพลงเศร้าใช้ใบหน้าเอาใบหน้าทำเศร้าลิ้นเจ้าเออเราต้องร้องแบบเศร้าเมื่อลอยอย่างเงี้ยแต่ถ้าร้องเพลงสนุกแหมเราต้องยิ้มอย่างเงี้ยกระดึกกระดิกหน้าตาคิ้วเนี่ยต้องยิ้ม นะ
จะถามอะไรคุณแม่คุณแม่ลูก
ถามอะไรถามได้เลยลูก
เงียบ
อ้าวไม่ได้ละแล้วไม่กล้าเหรอบอกแล้วไงตั้งใจกล้าหน้าด้านไง
อะไรนะ
ทำอะไรเป็นโสดทำไม อยู่ไปให้เศร้าเหงาสวงไม่คิดจะหาคู่ควงเดียวจะล่วงพ้นไว้ไปเปล่า ไปเปล่า
เพลงนี้ฟังเหมือนสนุกแต่ก็ยังต้องมีการหยอดคำนิดหน่อยใช่ไหมคะ
มันสนุก มันมีหยอดพี่พลก็หยอดเพลงลูกทุ่งไงเป็นโสดทำไม
ค่ะ
อยู่ไปให้เศร้าเหงาสวงไม่คิดจะหาคู่ควงเดียวจะร่วงพ้นไว้ไปเปล่าลองนี่ก็ได้แต่มันไม่เพราะ
ค่ะ
เราจะเอาเพราะกับไม่เพราะ เอาเพราะเนี่ยเป็นโสดทำไม นะเป็นโสดทำไม อยู่ไปให้เศร้าเหงาสวง เหงาสวงไม่คิดจะหาคู่ควงเดียวจะร่วงพ้นไว้ไปเปล่า
จะมีเชื่อม พ้นไวไปเปล่า
เป็นโสดทำไม อยู่ไปให้เศร้าเหงาสวงไม่คิดจะหาคู่ควงเดียวจะร่วงพ้นไว้ไปเปล่า ต้องต่ำนะเปล่า นะท่อนแรกต่อท่อนแรกให้ได้ นะ มีอะไรอีก เราไม่ถามเลยอ่ะ แม่ไม่ได้มาแล้วนะจะถามอะไรถามนะ
เออ
ถามมาเลย
แม่มาวันนี้วันเดียว
วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะ
เพลงเราอะจะถามอะไรไหม่โลกเรียมเนี่ย
เพลงเรา
ถ้าหนูไม่มีลูกคอค่ะแล้วเวลาปิดท้ายคำอะจะปิดให้มันแบบสวยๆยังไงคะ
ไม่ สวยๆตอนท่อนท้ายใช่ไหม
ค่ะ
ท่อนท้ายมันร้องว่าไงเรียมเหลือลืมแล้วนั่นจะร้องไม่เอื้อนใช่ไหม
ค่ะ มันเหมือนแบบบางทีหนูไม่มีลูกคอไงคะไม่มีแบบเอ๊ะอย่างเงี้ยค่ะมันไม่มีแบบนี้
อ๋อไม่ต้อง ไปใช้อย่างนั้นเรียมเหลือลูกเอื้อนนี่ไม่ใช่ลูกคอนะลูก
ค่ะ
คือลูกเล่น เขาเรียกลูกเล่นถ้าลูกคออยากแม่จะร้องก็ได้ลูกคอ <laughs> นี่ไงลูกคอ มันไม่ใช่
อ๋อค่ะ
นะลูกคอ <laughs> เรียมลูกคอเนี่ยเรียกมาจากลูกคอแต่อันนี้ไม่ใช่ลูกเล่น เรียมเหลือทนแล้วนั้น ขวัญ ของเรียมหวนคิดผิดแล้วขมขื่นฝืนใจเจียมเคยลมเรียม เลียบฝั่ง มาแต่หลัง ยังจำเนี่ยให้มันนิ่มไงคือเรียกว่านิ่ม มีหนักแล้วก็มีเบา แต่หลัง ยังจำตอนนี้ดังแล้ว คำที่ขวัญเคยพรอดเคยพรามเราเตือนเข้ามาได้ยินไหมเนี่ยคำที่พูดไว้เนี่ยได้ยินไหมคือเน้นไง ทวนทุกคำยังเรียกยังรำเราร้องก้องอยู่ แววแววแก้วหู ว่าควันชูเจ้า ยังคอยเห็นไหม ว่าเราคอยเขาอ่ะเราจะทำไงที่เราจะให้คอยโอ้ยเราคอยก็เนี่ยเราจะหมดลมหายใจแล้ว ยังคอย เรียมเหลือลืมแล้วนั้น ควัน คอย หวนคิดผิดแล้วยิ่งเศร้า